เออมา
โอเคค่ะ
มาเลยจ้า
จ้าโห
ห้องแรกห้องแรกห้องแรก
อ่า
อุ้ยสวัสดีค่ะต้อนรับเลยสแน็คสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับทีมงานสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ซ้อมหรือยังเธอเธอ
อ่ะ
ซ้อมไปเรียบร้อยแล้ว
เธอโอยนี่คือเธอโอยคือ
โอ้ยคือแบบว่าชุดพิธีกรเดินเข้ามากับชุดหนูเหมือนอยู่คนละธีมกันเลยตอนนี้
ไม่จริงๆแล้วพอขึ้นเวทีปุ๊บฉันถอดอันนี้ออก
ไม่
อ๋อ มันแบบวิง
ใช่มัน
เห็นแค่นี้โอเค
ปิงข้างในใช่ไหม
อย่าอย่าเป็นอันขาดเพราะฉันไม่ได้แต่งหัวนมมา
อ่า
อ่ะอ่ะเดี๋ยวทักทายแฟนๆ
อ่า ค่ะ
อะไรแฟนๆหน่อยครับ
ก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ สแน็คอัจฉรีย์ศรีสุขนะคะ รองอันดับสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์หรือสแน็คพีทีมิวสิกที่ทุกคนรู้จักกันค่ะ
เย้วันนี้ให้เกียรติกับคมชัดลึกมาก
อืม
ใช
ที่นอกจากจะเข้าชิงในส่วนของรางวัลแล้วเนี่ยมาโชว์ให้ด้วยเออ
่ โอ้ยอันนี้จริงๆก็ต้องแบบว่าขอบคุณทางคมชัดลึกด้วยเหมือนกันนะคะ ที่แบบว่าเป็นแบบเหมือนแบบเรียกอะไรมีโอกาสดีๆได้มาแบบว่าโชว์ศักยภาพตัวเองบนเวทีนะคะได้มาร่วมเป็นหนึ่งในโชว์ของคมชัดลึกในวันนี้ก็คือดีใจมากๆเลยค่ะ
อืมอืม เออ
แฟนๆหลายท่านตั้งตารอคอยการโชว์ของเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบโหแฟนๆคับคั่งขนาดนี้อ่ะ
เออ นั่นสิ
ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวจะทำให้เต็มที่ที่สุด
อ่า
อืม
บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเดี๋ยวช่วยกันร้องช่วยกันเต้นด้วย
เออ
จอยๆไปด้วยกันเนาะ
มีเซอร์ไพรส์อะไรแบบแฟนๆแบบเฮ้ยมันพลาดไม่
อืม
เซอร์ไพรส์หรอมันพลาด
ได้นะ
อ่ะ
ไม่ได้นะเอาจริงๆอยากให้มาฟังเพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยเป็นเหมือนเวอร์ชั่นเต็ม
เออ อืม
เวอร์ชั่นที่แบบสมบูรณ์แล้วของเพลง
อ่า
ค่ะ
นี้ของเพลงที่จะโชว์นะคะแล้วที่สำคัญก็คือมีพี่ๆแดนเซอร์เข้ามาเติมเต็มให้โชว์มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นก็อยากจะให้มาลองฟังกันดูมาลองดูโชว์นี้เพราะว่าจริงๆโชว์เนี้ยคือทุกคนก็ตั้งใจกันมากๆค่ะ
อืม เออ เออ เอออ่ะนอกจากนี้เนี่ยอยากจะมาอัปเดตผลงานกันนิดนึงเออมันยังไงบ้าง
อืมค่ะ อืมหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ทุกคนแบบสแน็คสแน็คสแน็คคิดกันมาก
อ่ะ อ่ะ
อ่าช่วงนี้นะคะผลงานก็คือจะมีแบบว่าร่วมงานการประกวดของ
เออ
Miss Grand สองพันยี่สิบสี่
อืม
ต่างๆนะคะในแต่ละจังหวัดนะคะแล้วก็ตอนนี้กำลังมีจะปล่อยเพลงที่จะโชว์วันนี้ละค่ะจริงๆ
อืม
ค่ะ
เพลงนี้ยังไม่ได้ปล่อยที่ไหนใช่ก็คือมาร้องที่นี่ก่อน
อ่ะ
ที่แรก
ที่แรกเลยมันมาที่
โชว์ด้วย
ถามว่าที่แรกไหมก็ยังไม่ใช่ที่แรกแต่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เป็นอีกโชว์ที่แตกต่างกัน
แรก
อ่
ออกไปใช
โอ
า
่
้
จัดพิเศษจัด
อ่ะ
ถูกต้องค่ะก็มีเพลงนี้ที่กำลังจะปล่อยนะคะแล้วก็มีผลงานต่างๆนะ
พิเศษ
อืม
คะสามารถติดตามได้ทางเพจ Miss Grand Thailand ได้เลยค่ะ
เออจีบงานละครละครนี่ผู้จงผู้จัดคิดถามคิวมาขนาดไหนแล้วถามนี่ถามเลยเพราะว่า
เอาจริง
อืม
เฮ้ยเธอนางเอกอ่ะ
ๆก็ก็มีมีงานลับๆอยู่บ้างแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยออกมาได้นะคะแต่ว่าพวกงานละครหรืออะไรอย่างนี้ก็ถ้าผู้ใหญ่เอ็นดูก็ยังติดต่อเข้ามาได้อยู่นะคะ
เออ อ่า เออ
ทุกแนวเลยได้ทุกแนว
<laughs> ได้แต่ว่าจริงๆหนูยังไม่เคยเล่นละครไม่เคยเล่นซีรีส์อะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
นะคะก็อยากจะลองดูเหมือนกันใช่ค่ะ
อืมอืม
เอออ่ะฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าแบบแฟนๆสามารถติดตามกันได้ผ่านทางคมชัดลึกของเรา
อืมค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็ฝากติดตามทางคมชัดลึกนะคะไม่ว่าจะผลงานต่างๆจริงๆคมชัดลึกก็ช่วยแบบว่า
อืม
กระจายข่าวประชาสัมพันธ์ให้อยู่เรื่อยๆนะคะฝากติดตามคมชัดลึกแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามงานตารางงานอะไรต่างๆก็ติดตามได้ที่เพจ Miss Grand Thailand ได้เลยค่ะ
เลยครับขอบคุณสแน็คมากครับผมขอบคุณ
อ่าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวให้เตรียมตัวเดี๋ยวจะมาเห็นบนเวทีแบบ
ค่ะ บนเวทีอ่าค่ะ
จึงแน่ ฉันลุ้นชุดเธออยู่เออ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
อ่าโอเคค่ะ
ขอบคุณพี่ๆครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ๆเขาน่ารักมากเออ
อืม